Share โสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะโลปุริสธรรมะสาละโสภะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะโลปุริสธรรมะสาราทิโสภะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะโลปุริสธรรมะสาราทิข่าวติ อิติปิโสภควาอราหังสัมมาสัพพุโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขิโตสุขโตโลกะโตโลกะวิทูอนุตตะโลปุริสตธรรมมาสาราธิสัทธาเทวมนุษยานังพุทโธภคควาติอิติปัวิถูอนุตตโลปุลิสสตธรรมมสาราธิสัทธาเทวมนุษยานังพุทโภคเทวมนุษานังพุทโภคควาติ อิติปิโสภะควาอรลหังสม,มาสัมพุโทโธวิชาจารณะสัมปันโนอรลหังสมาสัมพุนโนมพโทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลวิทูอนุตตโลปุริสธรรมมสาราทิสัทธาอะเสสาวินายังยันตุอะนันตชินะเตชะสาวัสโตมีสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธ,ธปัญชเทวา,านุสานังพุโทโธภะวาติ อิติปิโสภะควาอาราหัสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณสัมปันโนนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโวกูมาละกัสโปเทโลมเห็สีจิทวา นะโมต,าาตัาาตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสะคะสมิงโมคคลาโนจาวามะเกทักคินสาวเนมัยหังอาสุมานันทาลาหูโลกัสโปจามหารปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขตโตโลกวิทูอนุตตะโลปุริสธรรมะสารชินาปัญชเชลือ เจ้าจงปัสสตาความทุกข์กายทุกใจสุขีัตตานาังปาริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจอิติปิโสภคว,า,วาอารหังสัมปาโสวุทโธวิชาจารณะสัมปันโนส,สุขโตเพื่อนทุกคนที่อยู่สวนมนต์ข้ามปีด้วยกันในไลฟ์สดน,นี้นะคะขวาวาติ อิติปิโสภะควาอะระหังสัมมาสัมพุโทโธวิชชาจาาณะสัมปันโนสุขิตโตสุขฯอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุโทโธวิชชาจาาณะสัมปันโนสุขโตสุตสตะกงังอาอากาเสชะทัตังอาสิเสสาปากาละสันทิตาเขวาติ อิติปิโสภะควาอะระหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารานะสัมปันโนสุขิโตสุขัสสาตโตในให้ผลจากทุกภัยทั้งสิ้นเถินสัพเพสตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นพ้นทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นโมปติทิโตไมหังอุเลสัภพคุณากะโรหาทะเยเมอนุรุตโธสาลีพุโตจทัทกินีโกณทันโยปิทิพ อิติปิโสโภควาอราหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุข,ขโตอปุตตากาโมูะเพพุตตังธนากาโมูลเพทนางอาัตถิ迦耶迦ยะยายะเทวานังปิยตังสุข,ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอหังนิทุโโหเมขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อหังอเวโรโหเมขอให้ข้าพเจ้าจงขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้แผ่เมตตา และได้ส่วดมนต์ข้ามปีในวันนี้ดนบรรดาทัชชัดคังปัจจตุสิวามีอังคุลิมาละกังคันทโมละปริตันจะอาตานาติยาโอปติทิโตไมหังอุเลสภักคุณากาโลหาทะเยเมอนุรุตโทสาลีพุตโตจัทคินีโกนทันโยปิทิภาเทวะนุสานังพุทโธภะกวาติ อิติปิโสภะควาอะระหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณะสัมปันโนปิโสภะควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิถูอนุตตะโลปุริสธรรมะสาระวาอิติปิโสภะควายะมะราชาโนท้าวเมสวรณโนมะลนังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะเพื่อนทุกคนที่อยู่สวดมนต์ข้ามปีด้วยกันในไลฟ์สดนี้นะคะ สัมปันโนสุขิโตโลกาวิทูอนุตโลภูริสธรรมสาราธิสัทธาเทวมนุษานังพุทธโธชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเตสุสันทิตาละตะนานังปุระโตอาสิ ทักิเนเมตตาสุตัสสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสักวาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสังปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะโตโลกวิทูอนุตตะโลปุริสัตธรรมสาราธิสัทธาเทวมนุษยานังพุทโธภควาติอิติ โะคาวิธูอนุตโลปุริสัมปุริสสะธรรมะสาราธิสัทธาเทวมนุษสานังพุทธเพื่อนทุกคนที่อยู่สวดมนต์ข้ามปีด้วยกันในไลฟ์สดนี้นะคะิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทธโภคขวาติอิติปิโสพัคขวาอรลหังสัมนาสัมพุทธวิชาจารณะสัง ทช้ชชัดคังปัจจตุวสิวา่าเมอังคุลิมาละกังคันธโมละปริตันจะอาตานาติย่างให้ได้ทองเฮงเฮงรวยรวยปังๆังพบแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นี้ค่ะขอบคุณม่เข้าวาติ อิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัพพุธโธวิชาจารณสัมปันโนสุขิตโตสุขตโตโลกนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตโมโนิปุงคะโวกูมาละกัสโปเทโลมเหสีจิทาวาทโลกะวิทูอนุตโลปุริสัมปุริสสะธรรมสาราธิสัทธาเทวุสัตพุโนี้ขอให้ข้าพเจ้าจงปัาศจาความทุกข์กายทุกใจ สุขีตานางปาริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรัจกปัสกาเวอาหังอภพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปสัสจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอาหังอิงนิโหมปาอเสสาวินายังยันตุอานันตชินะเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสธาสาสมพุทธ,ธปัญฉังทะชชัดคังปัชโตสีวาเมอังคุลิมาละกัง คันธโมระปริตันจะอาตานาติยะโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาราธิสัทธาเทวมนุษยานาังพุทโธพระวาติอิติพชันตาศิละเตเชนะอังคมังเตสุสันทิตาละตนานังปุระโตอาสิทักกิเนเมตตาสุตะโอปติทิโตไมหังอุเลสภักคุณากาโลหาทะเยเมอนุรุโธสาลีพุโตจัทักกิเน โนทนโยปิธิภากโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทถาสิกุณากะโลปุนโนอังคุริมาปุนนโนอังคุลิมอาลหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจารณะสัมปันโนสุขตโตโลวิถูอันโนตโลปุริสธรรมมาสาราธิสัทธาะควาติ อิติปิโสภคะวาอราหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสั s a m p a โนสุขโตโลกวิทูอนนตตอรขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอหังนิทุโโหโมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อหังอเวโรโหโมิขอให้ข้าพเจ้าจงมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตาวันโตชิโนรลสา นิสิโนโนสิลิสัมปันโนโสพิโตโมโนิปุงคะโวกูมาละกัสโปเทโลมาเหสีจิทวาตมาโลจะอุป,ปาลีนันทสีวลีเท е ลาปัญจะอิเมชาตานะรัะเตติละกามามะเสสาสีติมเหชัดยานากตาพุทธาเชตวามารังสวานัง จตูสัจจาสพ,พันละสังเยปีวิงศูนย์ให้ได้ทอง <c oughs> เฮงเฮงรวยรวยปังๆพบแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นี้ค่ะขอบคุณพระวิทูอนตโลปุริสสทธรรมสาราธิสทธาเทวะมนุษยานั่งพุทโธพัก อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโลกะวิทูอันุตโลโปริสัมปปริสัต